สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นปั่นจักรยานขึ้นมาตรงนี้นะ ดูดิ นี่ขึ้นไปข้างบนนี้ ตามทาง ไปดูกันว่าผมจะปั่นได้ถึงไหน ตรงนี้ที่ผมอยู่ก็เป็น วัดเขาวงพระจันทร์นะ ปกติเขาจะ เดินขึ้นไปข้างบนยันยอดนู่นนะ ช่วงเทศกาลเขาจะปีนกัน แต่วันนี้ผมจะมาปั่นจักรยานนะ สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นปั่นจักรยานขึ้นมาตรงนี้นะ ดูดิ นี่ขึ้นไปข้างบนนี้ตามทาง ไปดูกันว่าผมจะปั่นได้ถึงไหน ตรงนี้ที่ผมอยู่ก็เป็น วัดเขาวงพระจันทร์นะ ปกติเขาจะ เดินขึ้นไปข้างบนยันยอดนู่นนะ ช่วงเทศกาลเขาจะปีนกัน แต่วันนี้ผมจะมาปั่นจักรยานนะ นี่ก็จะมีบันได นี่เขายังไม่นับนะ ต้องขึ้นไปอีก ก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะ ขึ้นไปได้นิดเดียวเอง ตรงนี้มีศาล เจ้าแม่ตะเคียนอยู่ด้วยนะ ดิ ตรงนี้ก็มีสะพาน ขึ้นไปข้างบนเนี่ย โอ้ นี่ก็ เป็นบันได ขึ้นไปเรื่อยๆนะ โอ้ โหไม่ไหวนะ ปั่นไม่ไหว ต้องเดินเอา ต้องเดินจุงนะ นิดเดียวก็จะถึงตรง ตรงนั้นก็จะเป็น ที่เห็นศาลาเขียวๆเป็นจุดเริ่มต้น ของการปีนเขาวง เขาจะนับที่ เริ่มขั้นแรกตรงนั้นนะ เหนื่อยมาก <laughs> หลวงพ่อมาจากข้างบนหรือเปล่า
ใช่
โอ้ ขึ้นไปอยู่ข้างบนเลย
ไม่
อ๋อ
มาเที่ยว
มาเที่ยวเฉย
ใช่
นึกว่าขึ้นไปนอนจำวัดข้างบน
ไม่ใช่เขาไม่ให้นอนหรอก
อ๋อเขาไม่ให้นอนใช่ไหม
ใช่ ยังมีอยู่ข้างบนอีก3 รูป
ถ้ากลางวันอย่างนี้เขาให้ขึ้นไปได้ใช่ไหม
ยังไม่รู้ ขึ้นได้ทั้งคืนนะมั้งแต่
อ๋อ
ช่วงฤดูที่เขาเปิดเขาก็ขึ้นได้ทั้งคืนน่ะ
ครับ
เขาน่าจะมีเจ้าหน้าที่อยู่บ้างนะมั้งสักคนสองคนหรือไง
ครับ
เมื่อกี้เห็นเขาถือของขึ้นไปน่าเป็นพวกเจ้าหน้าที่
อ๋อ
แต่ยังมีโยมขึ้นไป5 คนในชุดหลังเนี่ยอาจจะมาสวนมากลางทางเนี่ย
อืม
ยังไม่ถึงมากกว่านี้
5 คนเหรอครับ โอ้ โอ้ตรงนี้ก็เป็น พระองค์พระใหญ่นะ เป็นพระพุทธโชตินะ เป็นพระใหญ่จะขึ้นอีกทางหนึ่ง ตรงนี้เขาเรียกว่าอ่างแก้วนะจากดูจากป้าย อันนี้เป็นทางขึ้น ทางขึ้นอยู่ตรงนี้นี่ โอ้ สูงมาก
คุณเคยขึ้นไหม
เคยขึ้นตอนกลางคืนครับตอนที่เทศกาลนะครับ
อ๋อเทศกาล
ตอนกลางวันนี้ยังไม่เคยครับ
อ๋อ ขึ้นมาลงยาวทีเดียวเลย ตอนลงมันไม่ค่อยเท่าไหร่เดินลงมาตลอดไม่ต้องพักได้
อ๋อ แต่ตอนที่ผมมาหกคนเยอะมาก
ตอนขึ้น
เดินเบียดกันนะ
ช่วงเทศกาลเนี่ย
ใช่ ต้องลองมาขึ้นวันธรรมดาแบบนี้
วันธรรมดาคนไม่เยอะเรื่อยๆ ในช่วงนี้กำลังดีเลย
กำลังดี
ดูฟ้าดูฝนอยู่
นี่หลวงพ่อขึ้นไปตอนกี่โมง
ขึ้นไปไหว้พระเสร็จก็ลงมา มีอีกสององค์กำลังตามมา
อ๋อ มีข้างบนเขามีพระจำวัดไหม
มีหลวงตาท่านลงมาท่านมาเอาเสบียงท่านบอกท่านอยู่ข้างบนท่านยังไม่เห็นท่านขึ้นไปนะไม่รู้
อ๋อ
เก็บเสบียงเก็บอะไร
นี่ถ้าขึ้นไปค้างคืนได้ไหม
ได้นะมันมีทหารอยู่เฝ้าสถานีทางนู้น
อ๋อ
ก็ขึ้นไปค้างได้เราเลย
ขึ้นเป็นนอนกลางเต็นท์ดูวิวข้างบน
ลานเฮลิคอปเตอร์กลางขึ้น ขาสั่น ลงแบบไม่หยุด เดินเรื่อยๆลง
อ๋อ โอ้ตอนผมขึ้นตอนนั้น ต้องลงมาถึงจุดพักทิ้งก็ต้องนั่งทิ้งครับ
อ๋อ
ไม่ไหว <laughs> ตอนขึ้นก็เหมือนกันขึ้นไป
มาลองกำลังเลยมาขึ้นทุกปีแหละ
อ๋อครับ
มาดูกำลัง
ผมเคยขึ้นครั้งเดียว
นะ ขึ้นเกือบทุกปี
ขึ้นไปกินข้าวต้ม <laughs> ตอนนั้นเขามีข้าวต้มเลี้ยง
ใช่ ขึ้นงาน ไปต่อเลย รอพระยังไม่เห็น แต่อยู่ครับ
มาจากวัดอื่นเหรอครับ
อยู่ วังม่วงสระบุรีเขื่อนป่าสัก
อ๋อ อยู่วังม่วง เขื่อนป่าสัก
พาพระท่านขึ้นท่านไม่เคยขึ้น
อ๋อ
อาจารย์บอกท่านมาลองดูไปแล้ว
ครับ นี่ก็เป็นทางขึ้นนะ พิราบด้วย ตอนนี้กี่โมง 5:30แล้ว ต้องมาตอน สัก กลางวันที่สักบ่าย 3นะขึ้นก็ลงเลย ถ้าค้างคืนก็ไปช่วงนี้ก็น่าจะค้างได้ แต่ว่าไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมานะ ไม่น่า ค้าง นี่เรียกว่า อ่างแก้วนะ นี่โซลาร์เซลล์ อันนี้เป็นที่นั่ง นี่นะที่เรียกว่าอ่างแก้วบริเวณนี้ก็เอาไว้ให้ นักเที่ยวนั่งพัก กัน นี่ก็ ที่มาของอ่างแก้ว มีเสียง จากข้างบนน่าจะมี คนลงมาแล้ว เสียงหมาอยู่ข้างบนด้วยนะ <coughs> ผมก็ปั่นขึ้นมาแค่ตรงนี้ก่อนนะ ช่วงนี้ผมไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็มา ปั่นจักรยาน ก็ตอนนี้ผมก็ปั่นจักรยาน นี่เห็นไหมขึ้นมาจากทางเนี้ย บริเวณนี้ แล้วขากลับผมจะลงทางนี้นะลงทางซอยข้างๆศาลาเนี่ย ก็ ปั่นขึ้นมานิดเดียวตรงอ่างแก้วบริเวณนี้เขาเรียกว่าอ่างแก้ว อ่างแก้วนะ ก็อยากขึ้นไปข้างยันข้างบนนะก็มีคนขึ้นอยู่ นะ ก็น่าสนใจอยู่ขึ้นตอนเนี้ย แต่ว่าไว้วันหลังก่อน วันนี้ก็เอาแค่นี้มันจะมืดแล้วไง ก็เดี๋ยวจะปั่นลงต่อไปครับ ไปดูกัน นี่ผมจะลงทางนี้นะ ทางที่ผมขึ้นมาคือทางนี้ลงทางนี้ ตอนลงมันก็จะ ง่ายหน่อยนะ ตรงนี้ก็มีบริการห้องน้ำสะดวกสบายนะ คนที่ขึ้นเขาก็มีห้องน้ำ ให้บริการ นี่กระรอกตัวเบ้อเร่อเลยเห็นไหม นี่ไปนู่นแหละ โอ้ ตัวเบ้อเร่อ วันนั้นผมเห็นมีลิงอยู่ตัวแต่วันนี้ไม่เห็นนะ ตอนลงเขานี่ไม่ต้องปั่นเลยนะปล่อยไหลอย่างเดียว นี่ตรงนี้เขาทำเป็น นี่นะเป็นขั้นๆไปนี่คือขึ้นไปตรงพระพุทธโชตินะ เป็นทางเดิน นี่เดียว โอ้ โหจะทิ่มไหมเนี่ยโอ้ นี่ไง พระเขามารถตู้นั่นเองนะโอ้มากันหลายองค์นะ ตอนขาลงนี่ก็ฉิวเลยนะ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย โย ก็คลิปผมก็คงมีเท่านี้ครับ ปั่นขึ้นเขาเล็กๆน้อยๆครับ ยาม เย็นๆออกกำลังกายครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง peakmylife ไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ <laughs> โยไม่โดดลงก่อนนะ
บอกแล้ว